สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพากย์การแข่งขันศึก Standard Battle and Meet Up นะครับผมที่ร้าน Turbo on Board นะฮะเป็นการเจอกันระหว่างคุณ Papascee นะฮะจากร้าน The Stadium บางใหญ่และคุณ NewAT นะครับผมอ่ะ ฝั่งคุณ Papascee เป็นฝ่ายเริ่มก่อน 1 ด้งนะฮะ Ivankov แล้วก็ลงมาเป็นบาร์กี้เซิร์ชนะฮะ top 5 ก็จะหาคนคุกสีฟ้าได้ 1 ใบนะฮะก็เลือกที่จะเป็นลูฟี่ตัวนี้ติดเทคคนคุกด้วยนะครับผมหรือ Impel Down นั่นเองเรียกง่ายๆนะคนคุกนะส่วนฝั่งคุณ NewAT นะฮะเล่นเป็นหนวดขาวนะครับผมจะมี6 life แถบ2ด้งลงเป็นโมบี้ดิกมาก่อนเลยเอามาขู่เลยนะฮะโมบี้ดิกนี่ต้องบอกได้ว่านี่กดดันนะแต่ต้องให้เหลือ life ต่ำกว่า 1 ลงไปก่อนถึงจะใช้ความสามารถได้ก็คือบวก power ไอ้พวกหนวดขาว 2,000 เข้า turn ของคุณ Papascee ฮะ2ด้งติดที่ Ivankov ตีไป 7,000 นะฮะหนวดขาว power ตั้งต้น 6,000 ให้มาเป็นโจสครับผมบวก 2,000 เข้าไป จากนั้นผ่านเลยเลือกที่จะเปิด1ด้งนะฮะบากี้ก็ยืนอยู่เฉยๆไป ฝั่งคุณ NewAT เติมมาเป็น4ด้งจ่าย3ไล่มาเป็นโซโลลัสตีเข้าไปที่ leader เลยฮะ 5,000 ขอกาด 1,000 โอ้โหจะทำยังไงช็อตนี้ แล้วจ่ายเป็น1นะฮะไล่อีเวนต์ดิเซสปาด้าบวก 2,000 แล้วก็เรียง top 3นะฮะ เอาละครับได้เรียงการ์ดแล้วนะครับสำหรับคุณ Papascee นะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น leader ใหม่ทั้งคู่เลยนะฮะจากนั้นติด1ด้งและตีเข้าไปที่ leader ฮะเป็น 7,000 นะครับฝั่งหนวดขาว โอ้โหต้อง การ์ด 3,000 จุกๆแล้วให้มาเป็นอีเวนต์นะกำเลนนะฮะบวก 3,000 พอดีนะแล้วทิ้งเป็นปูจังไป โอ้โหนี่ฮะเป็นอีเวนต์ไล่ศูนย์แต่แค่ต้องทิ้งการ์ด1ใบแล้วบวก 3,000 นะฮะถือว่าของดีเหมือนกันสำหรับฝั่งสีฟ้า ฝั่งคุณ Papascee เติมมานะฮะอีก2ด้ง เป็น5ด้งแล้วนะครับผม จะเล่นอะไรได้นะฮะติด1ด้งแล้วตีเข้าไปที่โซโลนะครับ ขอ 2,000 นะครับ คุณ NewAT ให้เป็นอะไรเอ่ยให้เป็นอูซบนะ 2,000 โอ้โหเอาไม่ลงจริงนะฮะสำหรับฝั่งคุณ NewAT เนี่ย เอาละแล้วไล่มาเป็น3นะครับมิสเตอร์ทรีเป็น blocker นะฮะเมื่อจบ turn นะฮะถ้าทิ้งการ์ด1ใบจะได้กลับมาตั้งนะฮะแต่นี่ตั้งอยู่แล้วก็ไม่ต้องทิ้งอ่ะ ฝั่งคุณ NewAT นะครับผม ตอนนี้เหลือ4 life นะครับฝั่งคุณ Papascee นี่ยังเป็น5 life เต็มอยู่เลยนะฮะ โอ้โห หนวดขาวนี่ต้องเล่นเกมเร็วหน่อยนะฮะไม่งั้นเนี่ย life จะหมดเอาอ่ะ3ด้งไม่เอานะฮะเปลี่ยนเป็น2ด้งให้โซโลตีเข้าไปที่ leader ฮะ 7,000 ครับผมขอการ์ด 3,000 คุณ Papascee รับเลยนะฮะจากนั้นติด1ด้งให้หนวดขาวเอาอีก 7,000 โอ้โห แล้วก็บล็อกไปนะฮะ เรียกได้ว่าคุณ NewAT นี่บุกหนักอย่างเดียวเลยแล้วลงมาเป็นวิสต้านะครับผม KO Power ต่ำกว่า 3,000 ลงมาก็บากี้นะฮะ จบ turn เข้า turn คุณ Papascee เกมเร็วมากเลยนะครับคู่นี้โอ้โหพากแทบไม่ทัน มาฮะ ยังไงก็ใครสนใจการแข่งขันสนุกๆแบบนี้เรียนเชิญที่ร้าน Turbo on Board ได้นะฮะอ่ะ เข้า turn คุณ Papascee ฮะ เติม2ด้งจะทำอย่างไรตอนนี้บอร์ดโล่งเลยนะครับผม โอ้โหแล้วฝั่งหนวดขาวนี่ตัวตีพร้อมเลยนะฮะอ่ะตีไปที่โซโลก่อนไม่ติดด้งเพิ่มนะฮะให้มาเป็นมาโก้นะฮะ โอ้โหเป็นการ์ดวานิลานะครับมี ใบเซอร์ไพรส์ด้วยนะสำหรับฝั่งคุณ NewAT แล้วไล่ Ivankov ครับผมลากโอ้โหคนคุกที่มีค่าไล่6ลงมาได้เป็นลูฟี่นะฮะโอ้โหถือบนมืออยู่แล้ว จริงๆจะได้จั่วการ์ดบนมือเป็น3ใบแต่ครบ3อยู่แล้วนะฮะสำหรับฝั่งคุณ Papascee เข้า turn คุณ NewAT ฮะ มีลูฟี่อย่างนี้นี่ โอ้โหกดดันนะครับผมเพราะว่าสามารถทิ้ง2ใบแล้วยกค่าไล่4ขึ้นมือได้นะฮะเมื่อตอนโจมตีแล้วติด double attack ด้วย จะเคลียร์ได้ไหมนะแต่เคลียร์ยากอยู่นะเพราะว่าค่าไล่สูงถึง6เลยทีเดียว เอาละฮะ จะเล่นอะไรต่อ โอ้โหเนี่ยฮะแล้วมัน ลากเพื่อนลงมาอย่างนี้นี่คือ จ่าย7ได้6ลงมาด้วยอ่ะติดเข้าไป2ด้งฮะที่วิต้า 5,000 ตีไปที่ leader ฮะคุณ Papascee รับเลยนะฮะเหลือ3 life แล้วนะครับผมตอนนี้3 life เท่ากันแล้วนะครับ โอ้โหหนวดขาวต้องรีบบุกแล้วฮะตีเข้าไป 6,000 นะครับผมที่ leader ฮะขอกล่าว 2,000 จะมีให้ไหมฮะ แล้วเหมือนจะมีให้มาเป็น 2,000 นะครับผมใบละพันนะฮะเป็นปูจังกับคอคอไดจากนั้น 7,000 โซโลตีไป leader รับอีกนะฮะเหลือ2 life แล้วจ่าย4ด้งเป็น blocker นะฮะมาโก้ครับผมจบ turn ฮะ take life เพิ่มอีก1 life โอ้โหตอนนี้2 life เท่ากันนะฮะเกมเร็วมากเลยทั้งคู่ เข้า turn คุณ Papascee นะฮะ ครับผมตั้งดงด้วยฮะอย่าลืม เติมไปอีก2นะครับทีนี้แหละครับจะ เคลียร์บอร์ดไหมหรือจะโถมตีไปเลยหรือเปล่าแต่ฝั่งคุณ NewAT มี blocker ที่เป็นมาโก้อยู่นะฮะ มาโก้นี่ถ้าเกิดว่าโดน KO นะฮะสามารถทิ้งกลุ่มหนวดขาวได้นะฮะแล้วก็จะกลับขึ้นมา rest นะครับผม แล้วตอนนี้ life อยู่ในระยะแล้วนะฮะ โอ้โห แต่ว่าที่ความน่ากลัวสำหรับฝั่งคุณ NewAT ก็คือมีเรือโมบี้ดิกอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่า life เหลือต่ำกว่า1เมื่อไหร่เนี่ยกองทัพหนวดขาวจะบวก 2,000 นะฮะโซโลไม่ได้บวกนะ แต่เฉพาะ turn ตัวเองนั่นไว้สำหรับขาตีนั่นเอง ต้องมาดูกันฮะคุณ Papascee จะเล่นยังไงแล้วลงมาเป็นมิฮอคนะครับผมโอ้โหพัด blocker กลับเข้าไปใต้ deck เลยฮะ โอ้โห blocker หายแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ ตีนะครับวูลฟี่ ทิ้ง2ใบครับยกวิต้าขึ้นมือครับผม เอาละฮะ ไม่กลัววิต้าแล้วนะ เพราะไม่มี power ต่ำกว่า 3,000 ในสนามแล้วนะครับ ตัดตัวตีคุณ NewAT เลยนะครับผม เอาละฮะ ช็อตนี้ลูฟี่ตีเข้าไปที่โซโลนะฮะ คุณ NewAT ต้องคิดเลยนะฮะ เพราะถ้าปล่อยนี่คือแบบ ทั้งกระดานหายเลยนะครับผม โอ้โห แต่โซโลเนี่ย มันไม่ติดเทคกลุ่มหนวดขาวนะครับ โมมี่ดิกมันก็ไม่ได้ buff อยู่ดี มันก็จะได้แค่ 5,000 นะครับ สำหรับการตีใน turn ของตัวเอง โอ้โห ทั้ง โอ้ เรียกว่าได้ว่าอีวาคอปนี่ลงมานี่พลิกสถานการณ์ได้เลยนะครับ เป็นการ์ดที่น่ากลัวจริงๆ ถ้าเข้าระยะ 7 ด้งเมื่อไหร่เนี่ย ต้องระวังไว้เลย โอ้ แล้วคุณ Papascee นี่เขาเรียงจากดิสสปาดาไว้แล้วด้วยนะครับ อาจจะเห็นอนาคตไว้พอสมควร เอาละ ตอนนี้คุณ NewAT กำลังคิดนะฮะ จะทำไงแล้วด้ง tap out หมดแล้วอย่างนี้ จะ ปล่อยไหมนะฮะโซโล แต่ถ้า ปล่อยไปก็โดนอีวาคอปซ้ำอีกแน่นอนแล้ว leader ก็ยังไม่โจมตีด้วยเรียกได้ว่าหนักจริงๆนะฮะ โอ้โหช็อตนี้ แต่ด้งสำหรับฝั่งคุณ Papascee ก็ tap out หมดแล้วนะครับผมไม่สามารถติดเพิ่มมาที่อีวาคอปเพื่อตี leader ได้ เพราะว่า leader หนวดขาวเนี่ย power ตั้งต้นสูงถึง 6,000 ส่วนอีวาคอปเนี่ยแค่ 5,000 นะฮะ ถ้าไม่ติดดงในเขาจะตีไม่เข้า นี่คือข้อดีของหนวดขาวนะฮะ แต่ข้อเสียก็คืออย่างที่ทราบกันนะ ต้อง take life ทุก turn ทุก turn เป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกัน นะฮะเอาละคุณ NewAT จะให้เป็นอะไร โอ้โห และให้มาเป็นกาด 3,000 นะครับผม เป็นอูซบกับวิต้านะฮะ ที่ถูกเอาขึ้นมือไปตะกี้ แล้วก็อีวาคอฟนะครับผม และให้มาอีก 3,000 นะฮะ โอ้โห โอ้โห รับหมดเลยนะฮะ สำหรับฝั่งคุณ NewAT เสียการ์ดไป 5 ใบนะฮะในการรักษาโซโลตัวนี้ อย่างว่าฮะไม่งั้นนะจะไม่เหลือขาบุกสำหรับฝั่งคุณ NewAT เลยนะครับ โอ้โห แต่ถามว่าหนักไหมหนักอยู่เหมือนกัน เพราะฝั่งคุณ Papascee นี่ character power สูงๆ ทั้งนั้นนะครับผม turn หน้านี่ถ้ายังไม่อยู่อีกนี่จุกนะครับ เพราะ turn นี้ยังไงก็ต้อง take life อีกหนึ่ง life ถ้าไม่มีอีเวนต์หรืออะไรนะครับ โอ้เรียกได้ว่ากดดันสุดๆสำหรับฝั่งคุณ Papascee นะฮะ จะเล่นเป็นอะไรครับ ตอนนี้ต้องให้เวลาคุณ NewAT take time จริงๆนะครับ เพราะมันเป็นช็อตที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าสำคัญแล้วนะครับผม เอาละฮะ แต่ตอนนี้ได้ด้งมา 10 ด้งแล้ว ลงหนวดขาวที่เป็น SR จาก OP02 ตอนนี้ก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีนะฮะ เพราะจะโดนการโถมตีกลับมาแน่ๆนะฮะ เสียทั้งด้งที่จะติดให้โซโล แล้วก็เสียค่าไล่ในการไล่ blocker นะฮะ แต่ฝั่งคุณ NewAT นี่การ์ดบนมือก็เหลือน้อยแล้วด้วยนะครับผม แต่ยังไงก็ต้องการ์ดในช็อตตะกี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น การ์ดที่ไม่ใช่พวก blocker อะไรนะฮะ ไม่มีความจำเป็นที่จะทำให้ turn หน้าผ่านพ้นไปได้นะ ต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน ยังไงการ์ดได้ต้องการ์ดไปก่อน เพราะเก็บโซโลไว้ตีตัด หนึ่ง wave ของคุณ Papascee ดีกว่านะสำหรับผม คุณ NewAT น่าจะคิดประมาณนี้ เดี๋ยวต้องรอดูฮะ จะเล่นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้เรือโมบี้ดิกยังไม่ buff ให้หนวดขาวด้วยนะครับ เพราะเหลือ2 life นะฮะ ต้องเหลือ1 life ลงมา แล้วตีเข้าไปแล้วโซโล ตีไปที่ leader เลยเหรอ โอ้โห นะฮะ แล้วก็ตีไปที่ แล้วก็ติด1ด้งไปที่หนวดขาวแล้ว ตีไป 7,000 ฮะ แล้วกาดอยู่ด้วยนะครับผม โอ้โห 3,000 นะฮะ ให้มาเป็นอาบิด้าบวก 2,000 กับอะไรก็ไม่รู้ใบหนึ่งนะครับผม โอ้โห นี่คุณ Papascee นี่รับได้หมดจริงๆนะฮะ ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว อะไรจะ perfect hand ขนาดนี้ไม่แน่ใจเลี้ยงการ์ดไว้ใน playmat หรืออะไรหรือเปล่านะฮะ แต่ยังไม่เห็นมีการหยิบการ์ดจากตรงอื่นนะครับผม <laughs> อันนี้แซวนะฮะ หยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะ ก็คือผมกับคุณ Papascee นี่เพื่อนกันนะฮะ เป็นคนทำร้านการ์ดย่านบางใหญ่ ย่านท่าอิฐด้วยกันทั้งคู่นะฮะ ก็เราเป็นเพื่อนรักกันนะครับผม แล้วก็มาอุดหนุนผมในวันแรกพอดีนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช็อตที่คุณ NewAT กำลังคิดอยู่นะครับผม จะทำอย่างไรนะฮะ อย่างที่บอกฮะ ช็อตนี้สำคัญจริงๆ เพราะคุณ Papascee นี่ ยืนทั้งมิฮอคนะฮะ ลูฟี่ไล่6แล้วก็รวมถึงอีวาคอฟนะฮะ ลงมาเป็น S นะครับผม เอาละฮะ จะได้ลบ power 3,000 นะฮะ 2 ตัว ชี้ไปที่ตัวนอนนะครับ แน่นอนนะฮะ เพราะว่าต้องตีตัดแล้ว แล้วจะได้ skill rush ขึ้นมาด้วยนะฮะ เพราะว่า leader ติด text หนวดกลุ่มหนวดขาวนะฮะ ทีนี้แหละฮะ ยังดีนะฮะ ได้ตีตัดไป1ตัวนะครับผม อ่ะ ตีไปที่ลูฟี่ครับผม แล้วก็คุณ Papascee ปล่อยเลยนะฮะ จากนั้นจบ turn เปิดไว้2ด้งนะฮะ ตอนนี้ life คุณ NewAT เหลือ1นะฮะ ส่วนฝั่งคุณ Papascee ก็เหลือ1เท่ากันนะฮะ เรียกได้ว่าหนักพอสมควรนะฮะ ไม่มี blocker แบบนี้ ไล่อีเวนต์มาก็กันได้แค่ wave เดียวนะฮะ เอาละฝั่งคุณ Papascee ติดด้งไปที่อีวาคอฟ ตีเข้าไปที่ leader เลยกะปิดเกมเลยนะฮะ โอ้โห ต้องเอาให้อยู่นะฮะ คุณ NewAT นะฮะ แต่ตอนนี้คุณ Papascee มี3 wave ได้ take 1เหลือ0 life จากนั้น ติดด้งเพิ่มให้กับ โอ้โห แต่มีฮอกยังยืนอยู่นะฮะ power สูงจริงติดให้กับอีวานคอฟเป็นหมื่นนะฮะ แล้วก็กาดไม่อยู่ครับผม โอ้โห กาดไม่อยู่จริงๆนะครับ ก็เป็นชัยชนะของคุณ Papascee จากร้านเดอะสเตเดียมบางใหญ่นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทั้งนักกีฬาทั้ง2ท่านนะฮะ ทั้งคุณ Papascee และคุณ NewAT นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจกิจกรรมการแข่งวันพีซดีๆนะฮะ ก็ฝากร้าน Turbo on Board ไว้ด้วยนะครับผม สามารถกดไลค์ติดตามไว้ในเพจ Facebook กันได้เลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ